กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะ PUPz TV นะผมวันนี้ก็ผมก็จะมาสอนวิธีทำตัวหนังสือโค้งนะผมสวยๆเลยนะผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่านะผม มีตัวอย่างไหมเนาะ โอเคนี่ แล้วก็เรากดที่ นี่เลย ประมาณนี้นะผม ตัวหนังสือโค้งๆนะผม สวยงามพระรามแปดนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่านะผมอย่างแรกนะผม เราก็กดลบออกไปก่อนเราไม่จำเป็น โอเค จากนั้นเราก็เพิ่มแท็กเข้ามานะผม แล้วก็ นี่ ลากมานะผม แล้วก็ใส่ตัวหนังสือไป เราต้องการใส่ตัวหนังสือว่าอะไรนะผม เราก็พิมพ์ไปเลย อย่างเช่นคำว่า PUPZ เหมือนเมื่อกี้นะผม PUPZ TV ก็กดโอเคไป จากนั้นก็กดขยายนะผม มุมด้านซ้ายมือนะผม ตรงตัวหนังสือนะ จากนั้นนะผมเราก็กดใส่สีแล้วก็ฟอนต์ให้เรียบร้อยนะผม นี่เราใส่สี ส่วนตัวชอบสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับ นี่ลองหาก่อนมีลูกเล่นอะไรให้ใส่สีสวยๆบ้างเนาะโอเค สมมุติประมาณนี้นะผม แล้วก็เราไปต่อกันเลยดีกว่านะผมใส่พิมพ์ใหญ่หรืออาจจะท่านผู้ชมไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วก็กดที่ฟอนต์นะผม ฟอนต์เป็นสัญลักษณ์AB นะผม ประมาณนี้นะผมคำว่าฟอนต์เนี่ยมันเขียนอยู่นะผม จากนั้นก็กดที่เลือกฟอนต์เลยครับผม เราต้องการจะเลือกฟอนต์แบบไหนนะผม นี่ดูมันเล็กไปนะ เหมือนจะได้นะ แต่สีมันไม่ชัดนะ เดี๋ยวเราไปทำสีให้ท่านผู้ชมเห็นชัดกันดีกว่านะ เอาเป็นสีอะไรดี สีชมพูละกัน ขอจางกว่านี้นิดนึง ท่านผู้ชมก็แต่งได้นะผมตามท่านผู้ชมชอบเลย หรือไปแนวสีฟ้าดีวะ เออเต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 นี่สีฟ้าก็ได้นะ ก็ขยาย จากนั้นนะผมก็กดใส่กรอบได้ ใส่ขอบข้างๆนะผม แล้วก็นี่อันแรกเลยวงกลมอันแรกนะผม จากเราเลื่อนมานะผม แล้วก็หาวงกลมอันแรกนะผม ผมก็จำแค่วงกลมอันแรกนะผม ตอนทำนะผม นี่แล้วก็ใส่ขอบไปได้เลย โอเค เมื่อเราได้ขอบแล้วนะผม จากนั้น เราก็ตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะผม เลือกฟอนต์เลือกขนาดตัวหนังสือ แล้วก็จากนั้นเราไปเริ่มทำไอตัวหนังสือโค้งกันเลยดีกว่านะผมนี่ สังเกตนะผมกดเข้ามาตัว E นะผมแล้วก็เลื่อนลงไปด้านหลังนะผมให้เพื่อนๆจิ้มที่ตัวหนังสือก่อนนะ นี่จิ้มที่ตัวหนังสือ จากนั้นก็มาเลือกตัว A ด้านล่างนะผม แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนกลับมาหาคำว่านี่เป็นสัญลักษณ์โค้งๆนะผม นี่มันก็จะได้ง่ายมากเลยท่านผู้ชมทำง่ายนะ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะผม ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวหนังสือโค้งนะผม ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะผม ผมก็แนะนำนะผมเป็นการตกแต่งตัวหนังสือโค้งนะผมด้วย Pixellab นะผม ก็จะประมาณนี้นะผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะผมเพื่อไม่พลาดคลิปสาระดีๆนะผมจากช่อง PUPz TV นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย